สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะน้องอะตอมก็จะมารับรถใหม่ในรุ่น สี่คูณสี่ โฟร์ wheel
ครับ
นะคะ สีที่เราเลือกไว้เป็นสีอะไรคะ
เป็นสีเทาใหม่ครับ
สีเทาใหม่นะคะเพราะอะไรคะ
ครับ เพราะเพราะเพราะชอบรุ่นนี้นะครับเพราะชอบอีซูซุ
เพราะชอบรุ่นนี้ลูกค้ามีความชอบแล้วก็รักใน Isuzu น้องไม่เปลี่ยนใจเลย
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้ามารับรถน้องอะตอมรับรถแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพี่หนิงดูแลใส่ใจดีไหม
อ๋อใส่ใจดีมากเลยครับมีการโทรหา
ขอบคุณมากมากค่ะ
ตลอดว่าคืบหน้าถึงไหนแล้วติดตามตลอด
ค่ะขอบคุณมากมากเลย
ครับ บริการดีมากครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้น้องอะตอมนะคะ รับรถขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ เป็นรถขนเงินขนทองนะคะ แล้วก็เฮงเฮงรวยรวยตลอดไปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ